ถ้าวันนี้เราให้คุณผู้ฟังไปนั่งเก็บเห็ดสัก10ชั่วโมง แล้วสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้คุณ 100,000 บาท คุณอาจจะตอบโอเค แล้วก็ไปนั่งเก็บเห็ดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราให้เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งบริษัทอเมซอน ที่มีทรัพย์สิน 6 ล้านล้านบาท และร่ำรวยที่สุดในโลกไปเก็บเห็ด เขาก็คงไม่ทำแน่นอน นั่นเพราะเขามีค่าเสียโอกาสที่สูงมากในการไปนั่งเก็บเห็ดนั่นเอง วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่าค่าเสียโอกาสคืออะไร และเรากำลังใช้ชีวิตโดยเสียโอกาสดีๆไปหรือเปล่า สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในช่วงบทความขัดเกลาความคิดชีวิตเปลี่ยน กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ค่าเสียโอกาสราคาแพง ต้นทุนที่ซ่อนอยู่ในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องอะไร คุณมีตัวเลือกเสมอใช่ไหมคะ ถ้าคุณตัดสินใจไปกินไก่ KFC คุณจะเสียเงินจำนวนหนึ่ง และเสียเวลาอีก1ชั่วโมงเพื่อกินไก่ แต่เวลาที่คุณเสียไปคือเวลาที่คุณไม่ได้ไปนอนเล่นอยู่บนโซฟา ไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องโปรด ไม่ได้ไปทำงานพิเศษหารายได้เสริม และไม่ได้มานั่งฟังพอดแคสต์ดีๆจากช่องของเราแบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มักจะมีการเสียโอกาสจากอีกอย่างหนึ่งอยู่เสมอ ค่าเสียโอกาสคือมูลค่าของทางเลือกอันดับ2ที่คุณไม่ได้เลือก ยิ่งคุณมีทางเลือกดีๆมากเท่าไหร่ในชีวิต ค่าเสียโอกาสของคุณก็ยิ่งสูงตามไปด้วย ปริญญาเอก1ใบจ่ายไปกี่ล้าน คนไทยชอบเรียนปริญญาเอก เพราะเราเชื่อกันว่ามันจะช่วยให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง แต่ก่อนคุณจะตัดสินว่าการเรียนปริญญาเอกคือยาวิเศษที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น 100% ขอให้คุณคิดดูใหม่นะคะ เพราะปริญญาเอก1ใบ ค่าเสียโอกาสมันสูงไม่เบาเลย ปริญญาเอก1ใบใช้เวลาเรียน 3-5 ปี สมมุติว่าคุณใช้ 4 ปี นั่นคือเวลา 48 เดือนที่คุณจะไม่ได้รับเงินเดือน ถ้าสิ้นปีคุณได้โบนัส 2 เดือน เงินเดือนที่คุณจะเสียไป ก็จะกลายเป็น 56 เดือนที่หายไป คนที่เงินเดือน 25,000 บาท จะสูญเงินไป 1.4 ล้าน คนที่เงินเดือน 50,000 บาท จะสูญเงินไป 2.8 ล้าน กับค่าเสียโอกาสในการเรียนปริญญาเอก คุณอาจจะบอกว่าปริญญาเอกจะช่วยให้เงินเดือนสูงขึ้น สมมุติว่ามันทำให้เงินเดือนคุณสูงขึ้นจริง 10,000 บาท คุณจะต้องใช้เวลาอีก 280 เดือนในการถอนทุนคืน คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ 20 ปีนั่นเอง นี่ไม่นับรวมค่าใช้จ่ายในการเรียน บางคนเรียนในประเทศก็ถูกหน่อย บางคนเรียนต่างประเทศก็บวกไปอีกหลายล้าน หรือคิดเป็นเวลาอีกหลายสิบปีที่เงินเดือนที่เพิ่มมาจะสามารถชดเชยได้ คุณอาจจะบอกว่า 20 ปีคืนทุนก็คุ้มค่า เพราะมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต แต่เงินที่คุณเสียไป 2.8 ล้าน ก็คือเงินที่คุณจะไม่ได้เจออีกตลอดชีวิตเช่นกัน 2.8 ล้าน ถ้าคุณลงทุนได้ปีละ 20% ติดต่อกัน 20 ปี คิดหยาบๆก็จะเป็น 107 ล้านบาท นั่นคือเงินจำนวนที่ไม่ว่าคุณจะล่าปริญญาเอกกี่สิบใบ ทำงานอีกกี่สิบปี ก็หาไม่ได้ง่ายๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนผัดก๋วยเตี๋ยวขายบางคนจึงร่ำรวยกว่าด็อกเตอร์ปริญญาเอก เพราะแม้เขารายได้ไม่สูง เขาก็มีแต้มต่อ เพราะสร้างตัวเร็วกว่า เขาจึงจ่ายค่าเสียโอกาสน้อยกว่า คนที่สร้างตัวเร็วกว่า ถ้าเขารู้จักเอาเงินไปต่อยอดลงทุนให้งอกเงย ต่อให้รายได้ไม่สูง ก็สร้างความมั่งคั่งได้อย่างน่ามหัศจรรย์เลย ค่าเสียโอกาสในบัตร Starbucks Starbucks มีบัตรสมาชิกให้เราใส่เงินเข้าไปเก็บได้ แล้วพอเราใช้เงินก็จะสะสมแต้ม เราสามารถเอาแต้มไปแลกของได้ ดูเผินๆแล้ว คุณมีแต่ได้กับได้ในการใช้บัตรสมาชิก แต่อย่าชะล่าใจไปนะคะ ทุกสิ่งมีค่าเสียโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ผลปรากฏว่ามีคนเอาเงินมาเก็บไว้ในบัตรสมาชิกปริมาณมหาศาล มีเงินในบัตรสตาร์บัคเยอะขนาดที่ว่าสตาร์บัคไม่จำเป็นต้องกู้ธนาคารอีกต่อไป ยืมจากสมาชิกเอานี่แหละง่ายดี สตาร์บัคไม่ต้องเสียดอกเบี้ย เพราะไม่มีกฎว่าสตาร์บัคจะจ่ายดอกเบี้ยให้คุณ เวลานำเงินมาใส่ในบัตรสมาชิก สตาร์บัคจึงขยายธุรกิจได้ง่ายดายด้วยเงินที่สมาชิกฝากไว้ ถึงขนาดที่เคยมีการถกเถียงว่าจะเอาเงินนั้นไปปล่อยกู้แข่งกับธนาคารเลยทีเดียว แต่เมื่อมีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย ถ้าสตาร์บัคมีเงินหล่นจากฟ้าให้ใช้ฟรี โดยไม่เสียดอกเบี้ย ก็ต้องมีคนที่แบกต้นทุนดอกเบี้ยไว้ คนเหล่านั้นก็คือพวกเราที่เอาเงินไปฝากไว้กับสตาร์บัคนี่แหละค่ะ เงินที่คุณเก็บไว้ในบัตร คือเงินที่คุณจะไม่ได้ดอกเบี้ย ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณเก็บเงินไว้กับสตาร์บัค 3,000 บาท ค่าเสียโอกาสของคุณจะขึ้นอยู่กับคุณเอาเงินนั้นไปทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ถ้าคุณเอา 3,000 บาทไปฝากธนาคาร ค่าเสียโอกาสของคุณก็คือ 1.5% หรือ 45 บาทต่อปี ถ้าคุณเอา 3,000 บาทไปลงทุนได้ 10% ค่าเสียโอกาสของคุณคือ 300 บาทต่อปี และถ้าคุณเอา 3,000 บาทไปลงทุนได้ 20% ค่าเสียโอกาสของคุณคือ 600 บาทต่อปี ค่าสมาชิกปีละ 600 บาท ไม่ใช่เล่นๆใช่ไหมล่ะคะ ขาดทุนไปแค่ไหนแล้วกับการออมเงิน หลายคนเก็บเงินได้ก็เอาไปฝากธนาคาร รับดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี แต่การเอาเงินไปฝากธนาคาร คุณกำลังจ่ายค่าเสียโอกาส 2 ต่อเลยทีเดียว ต่อแรกก็คือเงินเฟ้อ เงินที่เราเก็บไว้ในธนาคาร จะถูกเงินเฟ้อกัดกินไปเรื่อยๆ โดยเราไม่รู้ตัว เพราะข้าวของราคาแพงขึ้นทุกวัน ต่อให้คุณเก็บเงินไว้เฉยๆ เงินที่คุณเก็บไว้นั้นก็จะซื้อของได้น้อยลง ค่าเสียโอกาสต่อที่2ก็คือ การที่คุณไม่ได้นำเงินนั้นไปลงทุนให้งอกเงย ลองนึกภาพตามดูนะคะ ถ้าคุณเอาเงิน1ล้านบาทให้คน2คน คนแรกเอาเงินนั้นไปลงทุนได้ปีละ 15% ส่วนคนที่2เอาเงินไปฝากธนาคารได้ปีละ 1.5% พอผ่านไป 30 ปี คนแรกจะมีเงิน 66 ล้าน คนที่2จะมีเงิน 1.5 ล้าน ค่าเสียโอกาสของคุณก็คือ 64.5 ล้าน หรือคิดเป็น 43 เท่าของเงินที่ฝากธนาคารเลยทีเดียว สังเกตดูนะคะว่าคนที่ลงทุนกับคนที่ไม่ลงทุนนั้นชีวิตต่างกันมาก ค่าเสียโอกาสจากการฝากธนาคารนั้นแก้ง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่คุณเริ่มต้นลงทุนเดี๋ยวนี้ โดยการมองหาการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำไว้ก่อน ถ้าสนใจการลงทุนด้านนี้ คุณสามารถตามไปดูพอดแคสต์ที่เราถอดบทความดีๆ จากหนังสือที่มีชื่อว่า I will teach you to be rich ได้เลยนะคะ สรุปส่งท้ายก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ค่าเสียโอกาสนั้นเกิดจากการที่เราไม่ได้ลงทุน ไม่ว่าจะเกิดจากการที่เราเอาเงินไปใช้ ไปเรียน ไปเก็บ หรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากถูกค่าเสียโอกาสเอาเปรียบ คุณก็ควรเริ่มต้นลงทุนให้เร็ว ซึ่งนอกจากจะเป็นการทำให้เงินงอกเงยแล้ว ยังช่วยให้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารเงินไปด้วย แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไปนะคะ หวังว่าบทความนี้จะจุดประกายให้คุณผู้ฟังได้หันกลับมาดูและสำรวจการเงินของตัวเอง ลดค่าเสียโอกาสราคาแพงที่เป็นต้นทุนในชีวิตที่ซ่อนอยู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวัสดีค่ะ